สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pood Mai Keng Podcast พื้นที่ของคนรักหนัง วันนี้เราจะมาพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความเชื่อ แรงอาฆาต และปีศาจรอวันหวนกลับกับภาพยนตร์สุดหลอน เรื่อง นรก สิง สาป The Exorcism The Exorcism หรือชื่อไทยเรียกว่า นรก สิง สาป ไม่ใช่แค่หนังผีธรรมดา แต่เป็นหนังที่พูดถึงการไล่ผีผ่านเบื้องหลังของหนังอีกที เหมือนเราดูหนัง ซ้อนหนัง ซ้อนความกลัว ซ้อนคำสาปที่ไม่รู้ว่ามาจากบท หรือความเชื่อกันแน่ มาเริ่มกันที่นักแสดงนำของเรากันค่ะ หนังเรื่อง The Exorcism ได้นำนักแสดงชื่อนำอย่าง RussellCrowe มานำแสดงในเรื่องนี้ค่ะ ผลงานการแสดงของเขามีมากมายกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Gladiator ในปี 2000 A Beautiful Mind ในปี 2001 และในปี 2023 รับบทเป็นนักไล่ผี ในเรื่องที่อิงบุคคลจริงของวาติกัน ในเรื่อง The Pope และในเรื่อง The Exorcism เขาได้รับบทเป็นแอนโทนี มิลเลอร์ ซึ่งอดีตนักแสดงชื่อดังที่เคยพังทลายจากแอลกอฮอล์และความสูญเสีย แต่กลับมารับบทบาทในภาพยนตร์เกี่ยวกับการไล่ผีอีกครั้ง จนเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ทำให้แน่ใจว่าเขากำลังแสดงอยู่ หรือถูกบางสิ่งบางอย่างครอบงำเขาจริงๆ เรื่องราว The Exorcism นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแอนโทนี มิลเลอร์ อดีตนักแสดงชื่อดังที่เคยมีชื่อเสียงและอนาคตไกล แต่หลังจากเจอเหตุการณ์สะเทือนใจในชีวิต ครอบครัวแตกร้าว และติดสุรา เขากลายเป็นชายที่แทบไม่เหลืออะไรอยู่ในชีวิต หลังจากห่างหายวงการไปนาน เขาได้รับข้อเสนอให้กลับมาเล่นภาพยนตร์อีกครั้ง ในบทบาท นักบวชไล่ผี ในหนังสยองขวัญเรื่องใหม่ที่อ้างอิงจากเหตุการณ์จริง เกี่ยวกับการไล่ผีสุดสยอง ซึ่งมีประวัติลึกลับ และคำสาปแฝงอยู่เบื้องหลัง เอนโทนีฟื้นฟูตัวเองทางด้านจิตใจและอาชีพ พร้อมกลับมาหันดูแลลูกสาววัยรุ่นของเขาที่เริ่มกลับมาในชีวิตของเขาอีกครั้ง แต่ทว่าสิ่งที่ควรที่จะเป็นแค่การแสดงในหนังเรื่องใหม่กลับเริ่มซ้อนทับความจริงอย่างน่าขนลุก ตั้งแต่วันแรกของการถ่ายทำ กองถ่ายเริ่มประสบการณ์แปลกประหลาด อุปกรณ์ขัดข้องโดยไม่มีสาเหตุ นักแสดงบางคนบ่นว่ารู้สึกถูกจ้องมอง และสำคัญที่สุด เอนโทนีก็เริ่มแสดงพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง เขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกประหลาด เห็นภาพหลอน และมีอาการเหมือนบางสิ่งถูกครอบงำ แม้แต่ลูกสาวของเขาเองก็ไม่แน่ใจว่า คนที่เธอเห็นนั้นเป็นพ่อของเธออยู่หรือไม่ ทีมงานบางคนเริ่มเชื่อว่ามีบางอย่างสิงกองถ่ายอยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นคำสาปจากบทหนัง หรือวิญญาณที่ไม่สงบจากเหตุการณ์ในอดีตที่หนังเรื่องนี้ดัดแปลงมา ในขณะที่ความเป็นจริงกับการแสดงเริ่มพร่าเลือน ชีวิตของแอนโทนีก็เหมือนค่อยๆถูกปีศาจกลืนกิน ทั้งในอดีตที่เขาหนีไม่พ้น และสิ่งลี้ลับที่กำลังแฝงอยู่ในตัวเขา โทนเรื่องจะมีความหลอน กดดัน ลึกซึ้ง และค่อยๆไต่ระดับความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ เน้นปมจิตวิทยา ความสัมพันธ์พ่อลูก การชดใช้ และความกลัวที่ฝังอยู่รากภายในใจคน ส่วนความคิดเห็นส่วนตัวของแอด สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คงไม่พ้นการแสดงของ RussellCrowe ซึ่งทำออกมาได้ดีทีเดียว แต่ตัวแอดเองก็ยังติดอยู่ที่บทของหนัง บทของหนังดูไม่ค่อยจะ smooth ดูโดดไปโดดมา แม้ปีศาจจะน่ากลัว แต่แอดไม่ได้อินไปกับเนื้อเรื่องเลย มีความงงอยู่หลายตอน มีความสัมพันธ์ หรือที่มาต่างๆของตัวละครที่เราแทบจะไม่รู้เลย และเราไม่รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงว่าในเรื่องนี้ต้องการสื่ออะไรกันแน่ โดยรวมเราคิดว่าไอเดียดีแล้ว แต่ต้องไปให้สุดกว่านี้ ในมุมของเราคิดว่าผู้กำกับเข้าใจหนังอยู่คนเดียว แต่ผู้ชมไม่ได้เข้าใจไปด้วย ถ้าต้องให้คะแนนเราขอให้2เต็ม5ค่ะ ก็จบกันไปแล้วกับ The Exorcism ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังกันนะคะ หากคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ see you again next time ค่ะ ขอบคุณครับ